โอเค หลังจากที่ผมและทำการอัพคลิปแมวฮาไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ก็ได้มีข้อความจากน้องคนหนึ่งได้บอกมาว่ามีภาพใหม่จาก ScottGames นะฮะ ซึ่งเป็นภาพใหม่จริง ๆ หรือเปล่า ผมก็มาอัดตรงนี้เลยนะกันนะครับผมนะฮะ โอเค เราจะมาลองดูเลยดีกว่าว่าเป็นภาพใหม่มาจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ต้องสนใจหน้า อินเทอร์เน็ตของผมนะครับผมนะฮะ โอเค เริ่มกันเลยครับสกอตนะฮะเกมส์โอเค เจอแล้วนะฮะ ว้าว มาจริงครับ มาจริงนะฮะ เป็นสิ่งที่ผมแม่งคิดและ ชัดเจนแล้วครับ มันคือตัวละครที่ภาพไอตัวที่หลายคนคิดว่ามันคือพับเพจเนี่ยนะครับเนี่ยตัวในเวอร์ชันใหม่ สุดท้ายครับ มันคือสิ่งที่ผมคิดจริง ๆ ครับ มันคือ clown อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ clown แปลว่าอะไร ตัวตลกนะครับ มาจริง ๆ ครับ มาจริง ๆ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมคิดแม่งคือแม่งจริง ๆ ด้วยซ้ำนะฮะ ถามว่าทำไมจุดหนึ่งของ clown ที่จุดเด่นที่สุดไม่ใช่ที่ตรงหน้าตาครับ แต่เป็นตรงจมูกแดงนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยเลย นี่เขาเรียกว่า clown นะครับนะชื่อเรียก clown เนี่ยไม่ได้เป็นชื่อเรียกของหุ่นนะครับ แต่เป็นชื่อเรียกของลักษณะที่หุ่นยนต์หรือพวก คนเนี่ยได้แต่งตัวเหมือนพวกตัวตลกเนี่ยนะฮะจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าจะมีจมูกแดง และนี่คือ clown ของแท้ แต่ชื่อของหุ่นเนี่ยไม่รู้คือชื่ออะไรแค่นั้นเองนะครับ เซฟภาพเลยแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ ย้ำก่อนครับ channel นี้ไม่มีการพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆของ channel อื่น นี่จะเป็นการวิเคราะห์แบบ channel ของผมและการคิดของผมเลยนะครับ ใครที่มาคอมเมนต์แบบว่าให้ไปดูของคนนู้นและคนนี้ผมจะทำการบล็อกลบ ไปเลยนะครับนะฮะนะครับ สิ่งที่ channel นี้จะคิดก็คือการคิดนอกกรอบมากกว่าในกรอบครับนะฮะสิ่งที่เรา อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราคิดในกรอบแล้วเนี่ยนอกกรอบเนี่ยอะไรมันจะรอเราอยู่โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มทำการวิเคราะห์กันเลยดีกว่าได้ทำการเพิ่มแสงของภาพนี้นะครับว่าจะเจออะไรไหมนะครับ เพิ่มกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการตอแหลให้คนดูนะครับ เพิ่มก็เพิ่มให้เห็นกันไปเลยครับผมนะฮะไปตอแหลเพิ่มแอบไปเพิ่มตอนหลังนี่มัน ห่วยอ่ะบอกเลยมันทุเรศนะฮะมันทุเรศมากนะฮะเพิ่มไปก็ยังไม่เจออะไรนะครับ เพิ่มอีกแสงหนึ่งก็ยังไม่เจออะไร เพิ่มไปเรื่อยๆ เอาให้แม่งแตกไปเลย ก็ยังไม่เจออะไรนะครับผมนะโอเคขอซูมออกหน่อยนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น สลับแสงได้ไหม ไม่เจออะไรเหมือนกันนะครับผมนะฮะ แล้วสลับแสงก็ดูหน้าตาประหลาดๆดีนะ โอเค ปิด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 ไปนะครับ สิ่งที่เราเห็นในภาพนี้เนี่ยแค่หน้ากากกับวันปล่อยกำหนด จำหน่ายปะแต่ขอพูดของวันจำหน่ายก่อนครับ เอาตามตรงครับ เอาตามตรง ไม่ต้องรอถึงวันที่ 7 เดือน 10 ครับ รอประมาณวันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แม่งก็วางขายแล้วครับนะฮะ คือสกอตแกเนี่ยทำเกมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปล่อย demo ลง Steam ให้ซื้อกันแล้ว พอซื้อปุ๊บแล้วก็รอ patch ตัวเต็มเอา patch มาเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งไอ patch ตัว demo เนี่ยมันไม่ใช่แบบ demo แบบเล่นแค่ไม่กี่คืนนะ แต่มันเป็นตัว patch demo ที่ซื้อแล้วมึงต้องเล่นจบเลยทันทีนะครับ คือสามารถแบบมึงเล่น demo แล้วมึงเล่นจบได้เลย คือมึงซื้อของแท้ มึงเล่น demo แบบจนจบเกมจบได้เลย แบบสบายๆใช่ไหมไม่เหมือนแบบพวกเว็บโหลดที่แบบ demo เนี่ยคือจะค้างอยู่แค่วันที่ 1 กับคืนที่ 2 แค่นั้นเองเว้ย แต่สกอตในโม Steam เนี่ยทำเสร็จปุ๊บลงขายก่อนกำหนดแน่ๆครับเชื่อผมนะครับนะฮะแต่สิ่งที่ดีก็คือตรงที่ว่าพี่แกทำเกมเสร็จเร็วนะฮะไอตัว demo นี่เนี่ยมันเล่นถึงจบเกมได้ด้วยเว้ยมันไม่ธรรมดาตรงนี้แหละครับนะฮะถ้าใครเล่นเกมสกอตบ่อยๆก็คงจะรู้ดีตั้งแต่ภาคแรกแล้วอะครับนะแต่ภาคแรกเนี่ยนะครับนะฮะตัว demo เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบครับตัวแบบโหลดกับตัวแบบซื้อ คือถ้าใครซื้อแบบซื้อไปเนี่ยตัว demo เนี่ยจะเล่นจนจบไปเลย แต่ถ้าใครแบบเล่นแบบตัวโหลดฟรีแบบ demo เนี่ยก็จะเล่นแค่คืน1คืน2แล้วก็จบแค่นั้นเองนะครับไม่มีทางเอาชนะได้เลยนั่นเองนะครับมันเป็นนิสัยของสกอตแกที่แบบว่า เกมยังไม่เสร็จนะฮะก็ประกาศไว้ก่อนว่าเฮ้ย วันนี้มันต้องออกนะ แต่พอถึงเดือนนั้นปุ๊บ แม่งยังไม่ถึงวันที่ 7 เลยอ่ะมาแล้วแม่งเอ้ยมาแล้วอ่ะวางขายซะงั้นนะตัว demo นะฮะนั่นแหละครับนะฮะก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องรอวันที่ 7 เดือน 10 ครับ อาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งของวันที่ วันก่อน วันที่ 7 นี่แหละนะครับนะของเดือน 10 ก็อีกประมาณอีก 2 เดือนนะครับ ก็รอกันต่อไปนะอาจจะมาวันที่ 3 ที่ 4 ที่5อย่างนี้อาจจะมาวันที่ 1 เลยก็มีนะฮะแม่งก็มีเหมือนกันนะฮะมาวันที่ 1 เนี่ยนะฮะถ้าแม่งวางทำเกมเสร็จเร็วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวเกมSISTER LOCATION นี้เนี่ยมันจะเป็นเน้นทางที่อะไร map จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าทำไม ได้ประกาศตรงนี้เลยว่าอีกเดือน 10เดือน 10 วันที่ 7เนี่ยจะวางขายแล้วนะฮะซึ่งไม่ต้องรอเดือน 7หรอกเอ้ยไม่ต้องรอถึงวันที่ 7หรอกครับ รอถึงวันไหนก็ได้นะไม่ว่าวันที่ 3 ถึงที่ 6อ่ะเดี๋ยวแม่งก็วางขายแหละเสร็จพี่แกเขาทำเสร็จแล้วครับนะฮะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับผมเนี่ย clown เนี่ยเป็นชื่อแบบเป็นชื่อเรียกของ ลักษณะของสิ่งนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นชื่อเรียกของหุ่นยนต์นะครับอ่ะอย่างเช่นว่าผมเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่รูปร่างเหมือนตัวตลก แต่มันคือตัวตลกจริงๆ แต่เขาตั้งชื่อหุ่นยนต์ตัวนี้ว่าอีกชื่อว่า ฮาลัสหรือเฮลัสอะไรนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็คือตัวหุ่นยนต์ตัวตลก แต่เขาแค่ต่างชื่อแต่แค่แบบว่าลักษณะมันคือได้อ้างอิงมาจากตัวตลกหมดเลย ก็คือมันทำเป็นตัวตลกในแบบของเขานั่นเองนะครับ สิ่งที่ location ผมได้เห็นเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเคยพูดในคลิป 10 ข้อ เกี่ยวกับ Night of Freddy ป่ะ น่าจะใช่นะครับ ที่ผมเคยพูดไปว่า สกอตแกจะไม่เอาตัวละครเก่าๆมาขาย เขาจะเอาหุ่นยนต์คนเริ่มมาขายหรือพวกต่างๆนานาเริ่มมาขายแล้วเพื่อเป็นการไม่ให้แบบน่าเบื่อ ซึ่งตอนนี้เรามานับกันดูครับมีหุ่นยนต์คนกี่คนแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปย้อนดูเลยนะครับผมนะผมเคยพูดเอาไว้แล้วด้วยซ้ำไปด้วยนะครับ และสุดท้ายเป็นไงครับ มีกี่ตัวแล้วครับเบบี้นะครับมันเล่นะครับ แล้วก็ clown ตัวนี้นะฮะเป็นหน้ากากนะ แล้วก็อะไรอีกอะไอตุ๊กตาเด็กทั้ง7นะครับ แล้วก็ไอ แก๊งบัลเล่ในภาพของ ไอภาพของปุ่มสวิตช์อะนะฮะที่เราจะเจอนั่นแหละนะฮะนั่นแหละครับ นั่นแหละที่ผมอยากจะพูดนะฮะคือมัน เริ่มเอาคนมาขาย ซึ่งตัวละครหลักๆในภาคก่อนๆเนี่ยเป็นเหมือนแค่ตัวประกอบอะไงไม่รู้อะแต่สิ่งที่ผมรู้อีกอย่างหนึ่งก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสกอตแกคงจะไม่ทิ้งตัวละครเก่าๆทั้งหมดหรอกครับนะฮะแต่พี่แกคงจะเอาแบบว่าเก็บเอาไว้ในส่วนหนึ่งของ แบบว่าของร้านเลยมานี่แบบเป็น Easter egg อะไรมันคงไม่ทิ้งมันหรอกนะฮะแน่นอนครับเราอาจจะได้เห็นชีก้าใน Easter egg หรือมันก็เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งในภาค Sister Location ก็เป็นได้นะครับผมเนี่ยอันนี้ต้องมารอลุ้นกันทีว่า ชีก้าเนี่ยจะมาเป็น Easter egg หรือมาเป็นแบบผีแบบเป็นตัวเสริมมาช่วยหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่เห็น teaser ของ ชีก้าเลยสัก ภาพหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เราเห็นภาพอะไรมากที่สุดครับเบบี้นะครับนะเบบี้บัลเล่แล้วก็ ไอ ทารกทั้ง 7 แล้วก็ clown นะเป็นตัวละคร 4 ตัวที่มาใหม่เลย และบอกก่อนเลยครับ ตัวละครเก่าๆ ไม่เคยมี teaser เลย ไม่ว่าจะเป็นFuntime Foxy หรือ Funtime Freddy ก็ไม่มี teaser ของมันเลยในเว็บเลย นอกจากจะมาแค่ตัวอย่าง คุณจะเห็นได้ว่าเวลา teaser มาแต่ละภาพเนี่ยคือการบ่งบอกว่านี่คือตัวละครใหม่ที่กำลังจะมา แต่ตัวอย่างเนี่ยเราได้เห็น Funtime ซึ่ง เราไม่เห็นใน teaser ซะงั้นนะฮะ แต่กลับว่า มันไปโผล่ในตัวอย่างซะงั้นใช่ไหมไอ้พวก Funtime Freddy กับ Foxy เนี่ยเราเห็นในแค่ในตัวอย่าง ส่วนที่เหลือโผล่มาทั้งใน teaser และในตัวอย่าง ซึ่งหมายความว่ามีบางตัวละครที่สกอตแกอาจจะฮุบเอาไว้ เพราะว่าอีกตั้ง 2 เดือนเนี่ยกว่าตัวเกมมันจะวางขายอะก็อีกนานเราจะได้เห็นตัวละครใหม่ๆ นั่นเองนะครับผมนะ สิ่งที่ผมจะพูดอีกก็คือว่า Five Nights at Freddy's Sister Location เนี่ยมีโอกาสที่เกิดเอฟเฟกต์2เอฟเฟกต์ด้วยกันคือ 1 ครับ ตัวเกมเวลาเล่นอาจจะอยู่ในปัจจุบันไม่ก็อดีตนะครับนะฮะ2ครับมินิเกมอาจจะเล่าถึงอดีตและปัจจุบันครับ มันคือ2เอฟเฟกต์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ที่ แบบโอกาสเกิดก็เกิดเลย ไม่เกิดก็ไม่เกิดเลยนั่นเองนะฮะหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปในเวลาเราเล่นเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยเวลาเราสู้กับหุ่นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเอฟเฟกต์อยู่ในอดีตกับปัจจุบันก็ ถ้า 50-50 กับเอฟเฟกต์ที่ 2 ที่มินิเกมหรือ Easter egg หรืออะไรพวกนี้เนี่ย โอกาสที่จะอยู่ในยุคปัจจุบันกับอดีตเนี่ยก็ 50-50 หรือไม่ก็ 2 อย่างนี้รวมเดียวกันเลยในทีมเดียวนั่นเองนะครับผมอันนี้ต้องมารอดูตัวเกมกันอีกทีหนึ่งว่า ตัวเกมจะเป็นการเล่า การเล่นแบบมันเป็นการแบบเล่นในยุคปัจจุบันหรือในอดีต หรือการเล่าเรื่องเกี่ยวกับมินิเกมจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมไม่ confirm ผมไม่ใช่นักไขปริศนา ผมแค่เป็นคนวิเคราะห์แค่นั้นเองคนวิเคราะห์ แค่ต่างจากคนเป็นนักสืบตรงที่ว่าเขาแค่วิเคราะห์จุดที่ว่าโอกาสเป็นไม่ได้กับไม่เป็นไปได้ กับพวกนักสืบคือเป็นแบบว่าเฮ้ยนี่คือความจริงที่นายต้องรู้ นี่คือจริงๆ ฉันชัวร์100%นี่คือแตกต่างกันนะครับผมไม่ได้เป็นนักสืบหรือไขปริศนาที่เก่ง ผมแค่เป็นนักวิเคราะห์ที่โอกาสเกิดได้และเป็นไปได้แค่นั้นเองนะครับ โอกาสเกิดเอฟเฟกต์2อย่างก็มีเหมือนกัน นั่นเองนะครับผมนะฮะเราไม่รู้ว่าทำไมร้านตัวรุ่นพี่ของมันเนี่ยทำไมถึงต้องทำการปิดกิจการ เพราะว่าอาจจะมีเหตุผลของร้าน Sister Location ก็เป็นได้ครับ Sister Location อาจจะมี เหตุการณ์ที่น่าสำคัญสำคัญเกี่ยวกับร้านรุ่นพี่ก็เป็นได้ครับผมนะแต่จะเป็นการเล่าแบบว่าเกี่ยวกับ Animatronic ตัวรุ่นใหม่ๆ มากกว่าหรือเปล่า อันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การที่คุณจะดูคลิปเกี่ยวกับภาพปริศนานี่ของสกอตเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำใจก็คือว่าผมจะไม่ดูของคนอื่นมาทำนะครับ แล้วก็ผมจะพูดในสิ่งที่นอกกรอบที่ไม่มีใครคิดกันอ่ะมีแต่ผมคิดอยู่คนเดียวนะครับผมนะคิดนอกกรอบดีกว่า อาจจะเจออะไรที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผิดถูกช่างแม่งแต่ผมขอคิดนอกกรอบอย่างนี้ดีกว่า อาจจะเจออะไรที่สิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงเนี่ยไม่จะมาจริงดิอะไรมานี่ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะครับผมนะและ3ครับนะฮะอยากคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยไปดูของคนอื่นดีกว่าอะไรมานี้คือบอกตามตรงครับ ผมไม่ชอบการ spoil หรืออะไร ผมชอบของผมนะครับนะฮะที่ผมมาทำไขเนี่ยเพราะผมไม่อยากโดน spoil เพราะว่าผมอยากจะลองคิดในความคิดของผม เป็นเหมือนการแชร์ในความคิดของผมมากกว่าว่า มันเป็นยังไงโอกาสมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรมานี้ แต่ผมไม่ได้ confirm ว่าถูกทั้งหมด แต่แค่วิเคราะห์กันให้ดู อย่างที่ผมบอกไปว่าวิเคราะห์กับพวกนักสืบปริศนาเนี่ยมันต่างกันนะครับ ผมแค่ไม่ได้มาหาความจริง ผมแค่มาหาโอกาสที่สิ่งนั้นโอกาสที่จะเกิดและไม่เกิด นั่นเองนะครับนะฮะโอเค ต้องขอตัวกันเลยครับ ไม่โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันเยอะๆอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยแหละครับ ใครที่บอกว่าเม้นเม้น1เม้น2เม้น3เนี่ยนะครับนะโดนบล็อกนะครับบ๊ายบาย